นี่ครับถามกันเข้ามาเยอะว่าบอมเคส Tsunami Protector Bomb เนี่ยปิดฝาแล้วลักษณะมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนี้ คุณก็ไปลอกฟิล์มเอาเองแล้วกันนะ เพราะว่านี้มันเป็นฟิล์มใหม่นะครับ เราจะไม่ลอกให้ลูกค้าให้ลูกค้าไปลอกเองนะครับผมแล้วมันก็จะมีน็อต2ตัวนี้ผมคลายน็อตไปแล้วมีน็อตตัวนี้ มีน็อตตัวนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ยกออกอย่างนี้ได้เลยนะครับอย่างนี้นี่เราก็จะเห็นภายในเครื่องทั้งหมดสวยๆอย่างนี้เลยครับเครื่องนี้จบไปในงบ 22,880 บาทครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะปึ๊บ สักครู่นะ โอเคปลั๊กพังนะครับไม่มีอะไรปลั๊กพัง โอเคเครื่องนี้ 22,880 บาทเรามาดูสเปคในเครื่องนี้ครับเครื่องนี้เป็น i3 ครับ 10105 F4 Core 8 Thread ครับ Turbo 4.4 GHz ครับแรมเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Viper Gaming นะสวยงามอย่างนี้นี่ฮะลองดูแรมได้เลยครับ จาก Viper Gaming นะครับแล้วก็ M.2 NVMe นะครับ256 GB มาพร้อมกับการ์ดจอครับ GeForce GTX 1650 4 GB GDDR6 ชุดน้ำ2ตอน240 มม อยู่ตรงนี้นี่มีชุดน้ำแล้วด้วยอย่างโก้นะครับบอกเลยอย่างโก้สายถักตรงนี้ ปั๊มน้ำสึนามิอยู่ตรงนี้นะครับผมจบเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น H510M จาก BioStar ครับ Power Supply Sigmatech 600 วัตต์นะครับซ่อนอยู่บริเวณด้านใต้ตรงนี้ นะครับเปลี่ยนไฟได้นะด้วยการกดปุ่ม นี่ครับ พัดลมหน้าตัวใหญ่เงี้ย1ตัวแล้วก็ตัวหลัง1ตัวนะครับสินค้าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน3ปีนะถ้าคุณเชยชมความสวยของมันเรียบร้อยแล้วคุณก็ทำการปิดนี้ไปเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะฝามันเนี่ยมันมีรูระบายอากาศที่ตรงนี้ด้วย นะครับมีรูตะแกรงดักฝุ่นดักอะไรดังนั้นแล้วมันระบายอากาศได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม พัดลมของหม้อน้ำก็จะเป่าความร้อนออกมาทางนี้แล้วก็ทะลุผ่านช่องระบายอากาศของตัวนี้อันนี้คือจุดเด่นของเคส Tsunami Protector Bomb จบไปในงบ 22,880 บาทได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน3ปีนี่คือรอลูกค้ามารับเองนะครับลูกค้าอยู่อำเภอจักราชนะครับผมโอเคจบเรียบร้อยครับที่เครื่องนี้ดังนั้นแล้วใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ครับฝากร้าน BOSSPC ไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเครื่องนี้ก็เล่นเกมทั่วไปแล้วก็ทำงานตัดต่อออกแบบทั่วไปตอบแชทลูกค้าตอบแชท Facebook ท่องเว็บไซต์ต่างๆอะไรเนี่ยได้อย่างสบายๆแน่นอนจบเรียบร้อยครับที่เครื่องนี้ฝากไว้ด้วยครับจากร้าน BOSSPC ครับ